ถ้าเราต้องการ ที่จะบอกเพื่อนๆ เป็นภาษาเยอรมันนะคะในการพูดคุยกันว่า วันนี้ พรุ่งนี้ เมื่อวาน เมื่อรืน หรือว่า อาทิตย์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วหรืออีก2วัน อีก2สัปดาห์ เราจะบอกเขาว่ายังไงเป็นภาษาเยอรมันเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลย สวัสดีค่ะ Learn German by Laky ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียน คำง่ายๆนะคะ คำที่เราใช้แทน เวลา ว่าถ้าเราจะบอกเพื่อนๆว่า วันนี้นะฉันว่างหรือว่าพรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานหรือว่าอีก2วันเราเจอกันนะคะเราจะพูดว่ายังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยประโยคแรกกันเลยค่ะ วันนี้ภาษาเยอรมันก็คือ heute heute ต้องบอกอีกนิดนึงว่า ตัว A ที่ตามข้างหลังนะคะถ้าเป็นส่วนที่เล็กอยู่ของที่ไบอันนะคะที่แถวมิวนิกแถวมาทางเหนือเขาก็จะ ออกเสียง A ก็เป็นสระ A เช่น heute แต่ถ้าทางเบอร์ลินนะคะอีกทางหนึ่งเขาก็จะ พูดว่า heute heute นะคะหรือถ้าเป็น Schule ที่แปลว่าโรงเรียนเขาก็จะอ่านว่า Schule แต่ว่า ความหมายก็เหมือนกันแค่ว่าเสียงเหมือนกับการที่เราอยู่ในแต่ละภาคใช่ไหมคะเขาจะออกเสียงไม่เหมือนกันแต่ก็ความหมายเหมือนกันนะคะ คำว่าวันนี้ก็คือ heute พรุ่งนี้ก็คือ morgen morgen ก็คือพรุ่งนี้ ถ้าเมื่อรืนนี้ภาษาเยอรมันเขาก็เรียกว่า übermorgen übermorgen แปลว่ามะรืนนี้ ถ้าเป็นเมื่อวานก็คือ gestern gestern ก็คือเมื่อวาน ถ้าเป็น สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วก็ อ่านว่า letzte Woche ก็คืออาทิตย์ที่แล้วนะคะ letzte Woche letzte Woche นะคะคือคนละคำแต่เวลาอ่านเราอ่านรวมกันก็คือสัปดาห์ที่แล้ว ถ้าเป็นสัปดาห์หน้า ก็ คือ nächste Woche nächste Woche ก็คือสัปดาห์หน้า นะคะอันนี้เดี๋ยวเรามา แต่งประโยคง่ายๆด้วยคำพูดคำว่าวันนี้ พรุ่งนี้มะรืนหรือว่าสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์หน้านะคะ ตัวอย่างแรกก็คือ วันนี้ฉันอยู่บ้านใช่ไหมคะวันนี้ฉันอยู่บ้าน เราก็อาจจะ บอกเขาว่า Ich bin heute zu Hause. Ich bin heute zu Hause ก็คือวันนี้ฉันอยู่บ้าน ถ้าแต่งเป็นพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้ฉันไปทำงาน Morgen muss ich arbeiten. Morgen muss ich arbeiten. พรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงาน Gestern war ich krank. Gestern war ich krank ก็คือเมื่อวานเนี่ยฉันป่วย คำว่า war ก็คือมาจากเว็บไซต์เป็นอยู่คือใช่ไหมคะ Ich bin krank ถ้าวันนี้ฉันไม่สบายคือใช้เว็บเป็น ich bin แต่ถ้า gestern คือมันผ่านมาแล้ว เราก็จะบอกว่า gestern war ich krank ถ้าเป็น เมื่อรืนนี้เราจะไปไหนดีเมื่อรืนนี้เราจะไปมิวนิกใช่ไหมคะเราจะไปมิวนิกเราก็จะบอกว่า Ich fahre übermorgen nach München. Ich fahre übermorgen nach München นะคะ ก็คือ มะรืนนี้ฉันก็จะไปที่มิวนิก fahren ก็คือขับอาจจะไปกับรถนะคะ Ich fahre mit dem Auto นะคะก็คือเราจะแยกย่อยเป็น Dativ ใช้กับไปกับอะไร mit ก็จะใช้กับ Dativ นะคะ Ich fahre übermorgen mit dem Auto nach München ก็ได้นะคะหรือว่า Ich fahre übermorgen nach München อันนี้ก็ได้ภาษาเยอรมันเนี่ยมันจะดิ้นได้นะคะเราจะใช้แต่งไปเรื่อยๆประโยคก็ได้นะคะแต่ถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆเราก็จะรู้แล้วว่ามันจะตรงไหนที่มันจะข้อแตกต่างนะคะมันจะสนุกถ้าเราเริ่มรู้ เริ่มเรียนรู้ หรือถ้าเป็น Letzte Woche war ich bei meinen Eltern นะคะก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือที่แล้วอ่ะฉันอยู่กับ พ่อแม่ของฉันนะคะคือมันผ่านมาแล้ว หรือว่า Nächste Woche fahren wir in den Bergen ก็คือ สัปดาห์หน้านะคะเราจะขับรถไปที่ภูเขากันนะคะ หรือมันมี คำที่เจาะจงด้วยว่าอีกกี่วันนะคะ อีกกี่วันก็คือสมมติว่าอีก2วัน ฉันจะไปมิวนิกก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่าอีก3วันอีก4วันใช่ไหมคะก็เราก็จะบอกว่า in zwei Tagen fahre ich nach München. In zwei Tagen fahre ich nach München นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคที่อาจจะยากนิดนึงสำหรับ beginner นะคะ แต่ว่า ก็ให้ เราจำในส่วนที่เราจำได้นะคะ ค่อยๆใช้ไป ซึ่ง คำหลักๆที่เราน่าจะรู้ในวันนี้นะคะ ที่สำคัญก็คือเรารู้แค่ว่าวันนี้ก็คือ heute นะคะ heute พรุ่งนี้ morgen นะคะ เราจะได้บอกเวลาได้ว่าอย่างเพื่อนถามเราว่า พรุ่งนี้เราไป พรุ่งนี้เธอว่างไหม หรือว่าวันนี้ฉันจะมาหาเธออย่างนี้เราจะได้รู้ว่าเอ้ยบอกเวลาต้องบอกเขาว่าวันไหนใช่ไหมคะหรือว่า übermorgen มะรืนนี้ หรือว่า gestern มันผ่านมาแล้วใช่ไหมคะก็ คลิปนี้ก็เป็นประโยคง่ายๆนะคะในการบอกเรื่องเวลานะคะว่ามันเป็นช่วงเวลาไหนเช่นเราอาจจะนัดหมายกับเพื่อนใช่ไหมคะหรือว่าอาจจะ ไปหาคุณหมอก็ถามว่าเราว่างช่วงไหนใช่ไหมคะว่างวันไหนมีเวลาแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆนะคะก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะแต่ว่าก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วเราเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ Tschüss.